มาครับ จัดให้เลยนะกับรถ 7 ที่นั่งนะ คันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่ามาก ๆ นะครับ ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 ปลายๆเท่านั้นเอง เป็นรถที่พร้อมใช้สุด ๆ นะครับ พร้อมกับสีเดิมสีบางทั้งคัน มาไปจัดให้ครับ กับ Mitsubishi Xpander นะครับ เป็นตัว Cross 1.5 ปี 2020.20 แท้ๆนะ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับ มาดูความสวยงามของรถครอบครัว 7 ที่นั่งที่เครื่อง 1.5 ประหยัดน้ำมันมากๆคันนี้กันนี่ ด้านหน้านะครับ ดีไซน์ของกระจังหน้าก็จะค่อนข้างโมเดิร์นนะเห็นไหมออกมาเป็นสีแบบ glossy black นะครับแล้วก็ตัวโคมของเขาเนี่ยไฟด้านบนนี่ก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วโครเมียมชิ้นใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟด้านล่างนะ ไฟตัดหมอกครบทั้งหมดเลย คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวออกห้างป้ายแดงผู้หญิงขับนะครับ สภาพต้องบอกว่าน่าใช้นะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ความพร้อมใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับล้อแม็กขอบ 17 สวยๆเนี่ยก็รัดมากับตัวยางมิชลินนะ ปี 2023 นะครับ ใครเน้นรถพร้อมใช้นี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับคันนี้ สีสันโดยรวมอย่างที่บอกนะ เรามีการใช้เครื่องวัดสีนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงท้ายคลิปนะ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานเลยนะครับ ไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้น ออปชั่นกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ มือจับเข้าตัวรถมาพร้อมกับตัว smart key ด้านบนมี rack ราวหลังคามาให้นะครับสำหรับสายแคมปิ้งสายเดินทางบอกเลยนะว่า Xpander เนี่ยเหมาะมากๆ ตัวนี้ก็จะมีการแต่งเป็นตัวชุดคิ้วสีดำเป็น matte black รอบคันให้เรียบร้อย ดีไซน์ด้านท้ายสวยนะ นี่ต้องบอกว่า Xpander ตัวนี้เป็นตัวรุ่นแรกของ Mitsu เขาเลยนะครับ ก็จะให้ดีไซน์มาเป็นแบบไฟแนวตั้งแบบนี้ แปะโลโก้ตัว Xpander Cross นะครับ แล้วก็มีทั้งกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มา มาดูด้านหลังกันครับ คันนี้เป็นรถ 7 ที่นั่งนะครับ แต่สามารถพับเบาะ เห็นไหมพับเบาะราบได้นะครับ ใส่สัมภาระได้เยอะแน่นอน ก็น้องๆของตัว Pajero เลยนะ ตัวน็อตเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างเช่นเคย ภายในสวยมากๆนะครับ นี่ลูกค้าขับมือเดียวป้ายแดงเลย ดูสิ สภาพเบาะนี่รักษาดีสุดๆ ภายในก็ใช้มาเป็นสี two-tone นะครับ คอนโซลมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ หน้าจอเป็นแบบ multifunction ที่เป็น touch screen สตาร์ทนะครับสำหรับตัวท็อปกันรอยยังติดมาให้รอบคันนะครับ ภายใน จับก็มีฟิล์มกันรอย เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 73,000 กว่ากิโลเท่านั้น ประกันไมล์แท้ book service เข้าศูนย์ทุกระยะครับ วันนี้จาก Xpander Cross คันนี้นะครับ ปี 2020 แท้ๆนะ เหลือเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์เอาไปเลยผ่อนประมาณ 8,600 บาท 7 ปีตลอดอายุสัญญานะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ตาม contact ด้านล่างและด้านบนนี้ได้เลยนะครับ